รวดเร็วทันใจ ปลัดฉิ่งเต้นผาง กระซิบจตุพร สั่งกรมน้ำสำรวจคลองกะแดะแจะ ทันทีที่อ่านสื่อออนไลน์เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2567 นายวัชระ เพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าตามที่นายจรงค์ ปลอดชุ่ม กำนันตำบลตะเคียนทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ร้องเรียนตนให้ช่วยประสานทางราชการเพื่อจุดประสงค์ในการลอกคลองกะแดะแจะความยาว 5 กิโลเมตรให้น้ำไหลลงทะเลเพื่อแก้ไขปัญหาให้ชาวประมงพื้นบ้านและอุทกภัยนั้นนายวัชระกล่าวว่าเมื่อสื่อมวลชนได้กรุณาลงข่าวทั้งทางเว็บไซต์และช่อง TikTok พร้อม Facebook หลังจากนายฉัตรชัย พรหมเลิศ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยรับทราบจึงได้โทรศัพท์มาถึงผมทันทีให้ผมพูดโทรศัพท์รายงานปัญหาให้นายจตุพร บุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจึงได้สั่งการในวันนี้ให้กรมน้ำรีบไปสำรวจเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้กับประชาชนผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งผมจึงรีบบอกให้นายจรงค์ ปลอดชุ่มกำนันตำบลตะเคียนทองทำหนังสือถึงนายอำเภอกาญจนดิษฐ์ให้นายอำเภอทำหนังสือถึงนายเจษฎาบุญยรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและให้ผู้ว่าทำหนังสือถึงปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามระบบราชการเพื่อขุดลอกคลองกะแดะแจะให้เร็วที่สุดเพราะปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนไม่เคยรอใครนายวัชระกล่าวสืบจากข่าวรายงาน